เพ <Tipp> ราะว่าต <that> <ๆ>้องเป็นนอคมแน่เลยมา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 แลนมาแลนไปหน่อยไปไปจะพาด้วยบางบางรถอเบางรถนะลุ้งลุ้งไปมามา

เปล่าบอแม่เดือเปล่าเป่าบแม่เนาะอะไรได้ปอจีนอยเดือป่าเลยโดยสบายดีสบายดีอ้าวสบายดีน้องไซดแบกได้ป่ออันทุงเกียวครับบอแม่เนอะใช่ไหโดยป๊อ นอคบม่อโอ้มีหดผ้าเพราะว่าต้องเป็นนอคมแน่เลยนี่โดยกินข้าวน้ำกันนอฮกีนอคกินข้าวน้กันอีกได้ข้าวรถต่นไ่้เบาข่อยโยต้นไ่้ไหวข่อยยูภาษาเราไม่เห็บกินแต่เรื่อเจ้าอ่าข่อยได้หล่ยาวแบบบุญเดชป่าเนาะโอ้ยบันนี้่าแต่สามพี่น้องนะพี่น่องเอ้

มีทุกอย่างเลยนะเลยเเเมียังอะไรนะมีทุกอย่างเลยเนาะงนอผมของแมคอยเลยเของม็กมือแรกเลยฮ้าไปทีงานเขาเลยกูเลย เออเหนียวบด่อเยวแันกินแมงเรพี่นอง้อออลยะอแลวเาแล้วก็นาแล้วน่เากินหุ่ย้วหหนอสมอรันถ่ต่างต่างแห่งมากนะบ่อมันจะทุกเนา โอ้โอ้หพอข้นได้นได้่เาได้ๆรดอบไมเนาเลยพี่เนาต่างแห่งมาเลเนาะียังอีกอ่ามาแล้วามต่อกกัไปว่าบุญฟงไั้นกินกินแห้งพไดีนา่ามีหลยอย่างกะไรเนาะนี่ถือหลอดถือดิน เอ้าเอ็ดทีนอทีนาไม่ยังดังไพร์ดังเหอ็ดสันเพ็ดนะกินีิดหน่อยเลยเฮียังใช่ไหมนี่มีแต่นอล้วนอ๋อมีหัวคานะมีมีคาอฮียงกันนี่หมักหมักหมักสลอยหมักสลอยนะมันแก่แล้ววะนี่นะเดี๋ยวแก่แล้วมีแต่เอามาปลูกแด้วเห็ดแนวได้หนิ

วนดีที่บ้านที่เก่านอานดหัวำตุกตีก้มก้มมาเนเดาเดาเต้มน่าทำไมเน่าเน่าแต่เจ้าละเห็ดอะไรก็เห็ดละกินกับเนี่เป็นไงบ้าอมะให้ให้คอยลองปะกินชดชได้เ ใช้ใช่คือแข่งอุ้ยตตัววัใจแด้น้องชคไมบมลน้ปลาเนาะป้องปลากนบักจ้าปลาขมคมมเต็มที่เนเนาะเต็มที่เลยเต็มที่แล้วผมบัดบัดเท่าเผาคือหอมเนาะลูกลูกปลาซาลาบ เราฟังมาสาระกควายออกมันทังออกแต่ว <ator> <ğim> ่าอกไ่ได้เนาะอ้งอกแต่ว่าออกไม่ได้มันย่้ขมังแน่เนี่ยน่้องใช้แล้วายาก้าไดองแก้ากได้บ่อโอเลยเยงเมืนได้แะเดี๋ยวม่อยู่นี่กระหู้นะอยเลเยเยมานีมานีมาีเลยก็บอกคือไผ่มานีมานี้วเ่กี้

น้อยน้องน้องใส่เนาะอายุจักปีล่ะขาวขาวไ11น้องบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าคนคนอยู่กันเอเนาะมาฮอดมาถึงนี่กไดนอนเือนหลังนีเลยเนาะยเออจังสิพาลุงนอนนี่แหละ นอนเนพาลูกนอนอยู่ดังนี้เลยบอกินอะในเนียเี่ยงอันนี้ชูดเกรย์ที่สิบสี่เนาะ เอ็ดเด็ดคือพันชนิดกันยังไมาก็ใส่กันล้วเนาะแต่หาสิเห็นกันพี่หรือไงเพราะนั่ว่ามัปลาเลยน้ไถก็ลงเลยเมองอยู่ยุ่งบ่คุ้งนั่งลงกันต้มเนี่ยแหละ ยังเงินงาบอ่ะเงางาวงาขาวเพิ่นหาอปจักมือเลยคือดํานทคือเหียบ่ไก็ไปหาเองบ่่นี้ยชื่อเนาะซื่อบอ้เพิ่นขายเนียเพิ่นขายกิโลเท่าไรนี่กิโลสามสิบบ่กิโลสามสิบบ่ดไร่หาดสมุดเนยนะบ่ทีจะชื่อนะบดเท่ร

นอนอ่านอนนอนเลยแล้วนอนนุ่มนอนด้วยกันเลยอาวนมอนนอนทั่วทนี่ก็ปลูกเองบ่นี่โอ้กินในแม่นเรียบร้อยรลดวข่อยนี่ไอแอกนี่ยนี่ยังกินน้ำไรอีอ่และให พูให้ลุงนวดพูดเรากินไรลุงนวดกินนวดในทรินน่นไงอ่า<ห>ทัวท่วทัวท่วพันปูกะขาก,ขาก็มาแต่มาแต่มาแต่รวงพวางเนะาะมันมันคือกับมาชี้คือกับข่าอยู่อันเซโปนอยู่ว่าเนาะเอามาปุ๊บก็ชีโอ้แต่แต่เป็นแต่เป็นสีแดงเนาะ ปลูกมันก็เกิดที่ว่ามันเกิดบ่เที่ยวในแห้งครับมันตาบ่ก็ได้มันใหญามันตายเนาะมันตายเนาะเข็งอยู่เนี่ย่ปลูกให้ยังปลูกลายเลยด้อ่เลี้ยงเงอเลี้ยงเงอะหมกทั่วทั่วหาวเอามาเอามาเอามาเห็ดแนวบ่อ๋ออันนี้กัดทั่วเยี้ยงคิง โอ้ฝนเอามาเบิดทุกอย่างเลยเนาะครบเลยเรียบร้อยแล้ออันนี้จะชอบนี่ก็ไม่เอานอคมว่านี่กับโอ้เจ้าหู้จักกับเพิ่นบ่อยู่้ันเดียวเด้โอ้อยู่วันเดียวโอ้เนยเนยเพิ่นท่านได้ขู่เอา เขาลูกไม่เห็นคนไปหัจางอยู่่นขาโรมาเลยเวลาลูกไปมาเพีเนโทรมาเพอแม่เขาขับพักอ๋อโดยโดยโดไปงลุนเมื่อป่ะพังลุฮะมือเป็นเป็นมาคอยผู้พิาวเนาะพังพังอ่ะเยอะแต่เพิ่นเบาน้ำม่ได้ ว่าเดี๋ยวมันจะจริงเองเนี่ยโดยเนาะโดยตอนเจ้าตะกี้เจ้ากระเป๋าเป็ดว่าจะลงมาเป็ดเลยเนาะโอ้เป็ดเต็ยังน้อยอ่าโอ้ผูกหาวนอนอยู่บนเบาะอยู่พี่น้องเปินหานิ่ตื่นนอนบนหมดอ้าวคอยยังชื่อจับเมื่อด้เลยคอยนะน้องนุดดาบอันนี้นะโอ้หนองนุดดาพี่น้อง มาเฮ็ดเฮือนให้น้องดาวนี่จนแล้วยังจำซื้อลูกเพิ่นมาได้อยู่ลองนุดดาพี่น้องครับน้องนุดดาจุดจินเรดหน่อยดิโดยจื้อซื้อเพื่อนยังบูจื้อยู่นั่งรถมาดิคอยจนพกยาลมไว้ไหมวะไว้วะคอยผู้นั่งโรถคอย จนปวดว่าหัวนี่คนบ่ยังบ่น้องดาวอีนังเหยียบสนนะฮะให้ให้เป็นปั๊บนี่บอกกินน,นี่นะอ๋อปั๊บให้ต่ำลงบออ

ยังไงเบอคุณอ้อมเลยเด้อปินเบี้ยป็นเบี้ยไว้เบี้ยใส่ถุงขาว่าเบี้ยพวกงวงยังเจ้าเานี่มนโาแล้วก็เขาไหยังไงมีโอกาสีมีโอกาสเห็เด้อลงเด้อทไเบี้ยพวกงวงเหอแม่ตอนตัดแต่เครืองันชื่อนะตอตัดแต่เครือง ຍັງມີຢູ່ເນາະຍາມນີຍານມີມີແຕ່ອັນຫມຸກດທັພກາຢມຮ ัอนแรกก็ได้ไปหาง่างก่อนเท่าก็ได้ไปสายพนลายมือเลยอวจะมากินทำไมจนน่ายเหรอจะแรงมาลายมือเลยอ้จนน่าสมมือว่ลอยัชื่อก่อนนั่นอกชื่อก่อนขากับเกงหูนี่เนาะ โมย่าหนูผ่านมาจะถอยตุ้งแต่งเงี้ยโมมี่ะมันยำหนูลายๆนี่เปนไข่บนๆนั่นนเป็นบางๆนี่เยนัือมีคิดเป็นว่าขาวปนหนูนี่หนูบอขึ้นเตะบอกว่าเฉาะแต่มาฝากแต่มาห้ี

มาครับเขาดูขี่รถนะต่เด็กๆนี่ขแข็งเ่อสุคนเนาะอกคูเมทาน่ทานจีแม่นลุ้งๆใส่ะลุงส่เอาอาลุงนะลุงอาร์บี้าบี้บาร์้บารี้าร์บีมาร์บีาี้า้าเด้าเ์าร์าร์บี้ารอบี้า้าร์บี้บาร์บี้าี้าาร์ราาาาาาา

กระยาบสูตรกองใหญ่ๆ uhm กันกองน้อยนะเผาอะไ้เอาแล้วเติมแล้วดิ้นลอยดังปุ้ยโมแม่เบิ้งค่ะเป็นอะไรใหม่แักแม่ประจักน่

อ่ะไปเสร็จเนาะพี่น้องเลยอ่ะโอเคฉัเนาะพ่อแม่พี่น้องพาลุงน้องไซเพิ่นมาส่งฮอดเฮือนฮอดซานแล้วพี่น้องเลยกระทางน้องไซน้องดาวเพิ่นก็ดีมุกมีใจด้วแห้งพี่น้องเลยแลนกอดกันอย่างไวเลยพี่น้องเลยมาเฮือนฮอดซานแล้วเนาะโอเคฉันน้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กระทั่งโมไลก็จะได้ ก็จบคลิปลงไว้เพียงสำนี่กันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเละ f c บัตสุขสุขคนเนาะที่เข้ามาติดตามในะให้กำลังใจทาง่องมาไลยพัลุยเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดี